สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการก่อติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 และเมื่อวานนี้คนไทยทั้งประเทศก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่านทและตูมตามคือ 2 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 และผู้ที่ไม่ได้ไปต่อคนล่าสุดก็คือแอมสิริพงษ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 5 ซึ่งบรรยากาศการประกาศผลเมื่อวานนี้ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นครับ
สำหรับแอมนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะว่าเขาคือผู้แข่งขันที่มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวสู่ความฝันอย่างทุ่มเทที่สุดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเคยผิดหวังนะฮะจากการแข่งขันเดอะสตาร์มาแล้วถึง2ครั้ง แต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับเขาเลือกกำหนดเส้นทางของตัวเขาเองด้วยการกลับไปฝึกซ้อมตลอด1ปีเต็มนะครับและกลับมาคว้าฝันอีกครั้งหนึ่งจนในวันนี้นะครับเขาสามารถมายืนอยู่บนเวทีนี้จนเป็น3คนสุดท้ายบนเวทีเดอะสตาร์ปี 7นะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าวันนี้เขาจะได้ไปต่อบนเส้นทางความฝันของเขาหรือไม่ และนี่คือคำตัดสินของคนไทยทั้งประเทศครับ ตูมตามครับ ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่าแอมนะครับคือผู้ที่ไม่ได้ไปต่อในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ดีใจ ดีใจมีอยู่แล้วค่ะดีใจเพราะว่าก็โอ้ยมันได้มาอย่างนี้ก็ดีใจค่ะเสียใจไหมก็เสียใจที่พี่แอมเขาไม่ได้ตามฝันต่อเพราะว่าก็ เขาสมควรจะได้รับจริงๆค่ะเขาโอ้โหพยายามมากๆเลยแล้วเขาก็สู้มากๆเลย
พี่เขาก็แบบมาหลายปีแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งเขาก็ตั้งใจแบบเต็มที่มากๆครับอยากเห็นพี่เขาแบบ แต่แบบก็คือโอเค มันก็เป็นไปตามของรายการของการแข่งขันอยู่แล้วครับผมก็เลยแบบว่า โอเคก็เดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็อะไรอยู่แล้วครับก็เลยทำเต็มที่ทุกคนชนะหมดครับได้เป็น8คนแล้ว ดีใจครับ <laughs> แต่ก็คือมาถึงจุดนี้แล้วผมว่า ผม ไม่ตอนนี้มันก็ความรู้สึกมันก็ยังไม่มาเต็มๆเพราะว่ามันยังแบบอึ้งๆอะไรด้วยหลายๆอย่างครับแต่ว่า มาได้เป็น2คนก็เกินคาดมากๆแล้วครับ
ไม่รู้สิคะความรู้สึกมันก็ยังเหมือนเดิมมันยังงงๆยัง ไม่รู้ว่ารู้สึกอะไร <laughs> มันไม่รู้อะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้หวังไม่ได้อะไรด้วยไม่ได้คิดว่ามันจะออกต้องการให้มันออกมาเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยค่ะ
มันก็ยิ่งใหญ่ครับมันแล้วก็เรายังต้องมี ภาระหลายๆอย่างที่ต้องทำมีสิ่งที่ต้องทำภารกิจหลายๆอย่างที่จะทำให้ ออกไปแล้วเราต้องเก็บก็เหมือนเดิมครับสัปดาห์นี้ก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกเหมือนเดิมกับคอนเสิร์ตที่มันยาวขึ้นที่ต้องใช้เวลามากขึ้นผมว่าก็ต้องแบบเตรียมให้พร้อมทั้งร่างกายทั้งจิตใจด้วยครับแต่ตอนนี้ก็คือ สบายมากขึ้นหลังจาก ทุกๆวีคที่ประกวดมาเราก็รู้สึกสบายใจไม่ความกดดันก็น้อยลงครับก็ถือว่า สนุกเต็มที่กับวีคต่อไป
แอมมีอะไรอยากจะบอกกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
ครับก็ รู้สึกตื้นตันนะครับเห็นภาพเมื่อกี้ <laughs> ก็แอมก็เป็นคนหนึ่งครับที่มีฝันแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนก็มีฝันแต่ แตกต่างกันว่าฝันของใครจะเป็นยังไง แอมเป็นคนหนึ่งครับที่ แอมไม่อายที่จะบอกใครว่า นี่คือฝันของแอม แอมไม่อายถ้าใครจะบอกว่า หน้าอย่างนี้หรือว่า คุณเหมาะสมหรือเปล่า แต่ผมจะอายมากกว่าถ้าวันนี้ผมไม่ได้ยืนอยู่บนเวทีนี้ครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ ขอพูดอีกทีหนึ่งว่าที่พาแอมมายืนอยู่ที่จุดนี้บนเวทีนี้มันไกลมาก ไกลมากจริงๆแอมขอพูดอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกคนจริงๆครับมีใครหลายคนมากมายที่แอมเพิ่งได้มารู้จักบนเวทีเดอะสตาร์นี้ ยังไม่ได้คุยจริงๆแต่ว่า แอมรับรู้ได้ว่า ทุกๆคน รักแอม ทุกๆคนที่เชียร์แอมอยากให้แอมได้ไปต่อ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงาน The Star ทุกคนครับที่ยอมเหนื่อยไปพร้อมๆกับแอมนะครับขอขอบคุณพี่โจพี่ไมค์พี่เพชรครับที่ให้คำแนะนำที่ดีๆกับแอมอยู่เสมอ ขอบคุณคุณครูทุกคนครับ ที่ทำให้แอมได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่ทำให้แอมได้มายืนอยู่ที่จุดนี้ครับ
แอมสิริพงษ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ครับ ท่านผู้ชมครับ ความฝันแม้จะมีคุณค่าแค่ไหนแต่ถ้าเกิดคนที่รักเราคนที่อยู่ใกล้เราไม่เห็นคุณค่าของความฝันของเรามันเป็นเรื่องยากและปวดร้าวหัวใจอย่างยิ่งครับที่จะต้องเดินไปตามความฝันของตัวเองและนี่คือคนที่สนับสนุนให้แอมได้ทำตามฝันของตัวเองครอบครัวของแอมครับคุณพ่อและคุณแม่ครับ เชิญคุณพ่อครับ คุณพ่อครับ มีอะไรอยากจะบอกกับลูกชายคนนี้บ้างครับ
ก็คงต้องบอกว่า ภูมิใจในตัวลูกมาก เห็นลูกมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ อยากจะบอกลูก คนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะพี่น้อง อำเภอเชียงคำ ชาวจังหวัดพะเยา และแฟนๆเดอะสตาร์ทั่วประเทศทุกคน แอมเคยพูดบอกว่าชีวิตแอมเกิดมาครั้งเดียว ถ้าแอมไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองหวัง แอมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดมาทำไม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ทำให้แอมได้ทำในสิ่งที่แอมอยากจะทำ ขอบคุณมากๆครับ
ครอบครัว ของแอมครับ